สวัสดีครับเกษตรวันหยุดมาแล้วครับ วันนี้เรามาดู มะพร้าวนะครับ มะพร้าวลูกแรกของสวนนะครับ มะพร้าว นะครับโอ้โหลูกใหญ่มากมันคือมะพร้าวหอมจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ยังไม่แก่นะครับดูตรงนี้ นะครับมันยังมีสีขาวอยู่นะครับ ยังไม่แก่ถ้าแก่แล้วตรงนี้ จะเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้เขียวก็เริ่มไปแล้วน่าจะประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ก็ น่าจะได้เก็บนะครับแต่ลูกใหญ่มากครับ เพราะมันมีลูกเดียวด้วย นะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ครับ ดกมากเลยครับมะพร้าว นะครับ อันนี้ด้วยนะครับ มาดูด้านนี้ต่อ นี่ด้านนี้ก็จะมีแต่ลักษณะก็คือจะก้นกลมนะครับ ก็จะมีเรียวบ้างนะครับ มะพร้าวก็จะมีติดนะครับ ต้นเดียวนะครับต้นนี้ นะครับมะพร้าว ซึ่งนะครับไม่น่าจะไม่ได้ชิมแล้วล่ะเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางแล้วนะครับไป จังหวัดบุรีรัมย์ต่อนะครับ อันนี้สวนอยู่ที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับ จะไปบ้านแม่ นะครับก็เลยมาดู มะพร้าวนะครับ ต้นอื่นเป็นไงบ้างนะครับอันนี้นะครับ น่าจะใกล้ๆออกปีแล้วแหละครับต้นนี้นะครับ ปลูก ตั้งใจนะครับจะปลูก เป็น สวนมะพร้าวแต่ว่าเราไม่ได้ทำร่องสวนนะครับเหมือนที่ผมได้ไปดู ที่บางคนทีนะครับที่สวนเพื่อนนะครับก็จะขุดเป็นร่องสวนแต่ผมไม่ได้ขุด นะครับเราเจอปัญหาภัยแล้งนะครับ นี่ครับมะพร้าวอีกต้นนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับก็มีนะครับ คือสองแถวเนี้ยแผนเดิมก็คือ จะปลูกมะพร้าวนะครับแต่คราวนี้ เจอปัญหาหนึ่งภัยแล้งสอง ศัตรู ตัวฉกาจเลยครับ นี่ มันส่งผลให้เป็นแบบนี้ ชะงักการเจริญเติบโต ด้วงนะครับเล่นงาน แต่ไม่ได้สับออกนะครับ อันนี้จากต้นงามๆต้นใหญ่ มาเจอด้วงนะครับหงิกงอ ไปเลยนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ เจอพิษด้วงเหมือนกันจากต้นงามๆนะครับนี่ ก็จะเป็นสภาพนี้ อันนี้เราไม่ได้โค่นออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาสู้กับธรรมชาติต่อไปนะเพราะว่า เราก็ไม่ได้ เร่งอะไรนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น นะเรามีด้านโน้นนะครับ อันนี้ก็เจอด้วงนะครับ แต่ก็พยายามสู้ออกมานะครับ ยังมีด้านโน้นอีก นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ได้ผลผลิตหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ก็สู้กับภัยด้วงเหมือนกันนะครับ โดนด้วงเจาะ นะครับ ตัวนี้ นี่ครับซากด้วงยังอยู่เลย นะครับศัตรูตัวร้ายนะครับ พอถึงเวลานะครับ เดี๋ยวเขาก็มาครับ เพราะว่าด้วยพื้นที่ตรงนี้เขาปลูกอ้อยกันส่วนใหญ่นะครับด้วงชอบ นะครับ หลังจากเผาอ้อยเสร็จแล้วด้วงก็จะมา อันนี้ก็เหมือนกันครับ โดนด้วงเล่นงาน นะครับ อันนี้โดนฝนโดนปุ๋ยก็ ฟื้นขึ้นมานะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับก็โดน นะครับ ตัวนี้ เพิ่งฟื้นนะครับ หลังจาก ด้วงเล่นงาน นะครับมะพร้าว เหมือนจะปลูกง่ายแต่ก็ยากเอาเรื่องครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับ การ มะพร้าวนะครับ ตัวนี้นะ การทำเกษตรไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใจรักนะครับ ตัวนี้มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วก้นจีบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับ ชมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ